ลีวังซอยเกิดทำจากนมถั่วเหลืองแท้ อร่อยต้องลอง
สวัสดี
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 ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เคาะไข่ใส่ข่าวค่ะ
อ่า
วันนี้มาเจอกันนะคะ ครบทีมสักที
นานๆเจอครบทีมสักที
ไม่
ใช่
หนึ่ง
คือ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ไม่ อืม
เราต้องพูดถึงเรื่องอะไรเรื่อง
มีใครไม่รู้จักน้ำมันจระเข้บ้างเนี่ย
ไม่มี
พูดไปแล้วน้ำมันจระเข้พูด
นี่ไม่รู้จักใช่ไหม นี่ไม่
จระเข้
ไปแล้ว
รู้จัก
พี่เคยแนะนำแล้วไง
ที่พูดน้ำตาจระเข้ไปแล้ว
เออไม่เราพูดทุกเรา
ตอนนุกมาป่ะล่ะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาแต่ว่าเหมือนได้ยินพี่โสพลพูด
แต่เหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ได้พูดเรื่องเข็มกลัดเขานะ
อะ
ฮะ
เฮ้ยเราให้นี่หว่า
แต่นุกยัง ไม่รู้เรื่องน้ำมันจระเข้ใช่ไหมยังไม่รู้ใช่ไหม
ทำไมจะขายแล้วเหรอ จะเอามาขาย
ฮะ
ขายแล้ว
แล้วเหรอ
เขาวางแล้วโ
มีคนสั่งแล้ว
เฮ้ย
ถ
แล้วมันอะไรต้องรีบบอกเลยนะเรื่องดีๆอย่างเงี้ย
เออแต่ ผมน่ะ ผมอ่ะพูดถึงวันนั้นน่ะเหมือนว่าจะขายแต่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าขายแล้ว
ขาย
ขายแล้วเห
ขอดู
แล้ว
รอ
รูปหน่อยได้ไหมขึ้นมาเลยได้ไหม
มันเขาไม่มีไม่เก็บไว้มั่งใส่เก็บไว้มั่งเปล่าไม่รู้
เตรียมกับโปรดิวเซอร์เรายังอ่ะ
ย
ไม่ได้เตรียัมไม่
งโปรดิวเซอร์บอกว่า
ไม่ผมอยากเห็นน่ะ
ได้เก็บไว้
ติดสินบนเขาบ้างหรือเปล่า
เอางี้แคลร์ขึ้นมาก่อนเอ้ย
เดี๋ยว
อ่า
ฟาริเซีย
สรุปว่าเดี๋ยวสิเอาน้ำมันจระเข้ก่อนอยากรู้มากจริง
มาก่อน
ไม่รู้มีป่ะเขาไม่ได้เก็บภาพไว้
ส่งให้เขา
ไม่แล้ว
คือมันมี
เปล่า
ไม่มีในกระเป๋าเหรอ
สรรพคุณอะไร
ร้อนเย็น
มีร้อนเย็นไงแบบร้อน
ไม่แล้วมัน ทำให้ดียังไง
อ๋อก็นวดก็เป็นหนึ่งเป็นน้ำมันจระเข้อย่างนี้ดีกว่า ซึ่งเกิดมายังไม่เคยเจอใช่ไหม
เออใช่
เคยแต่ถือกระเป๋าหนัง
ผสม
เจอ
จระเข้อะ
เจอเป็นประจำ
ฮะ
ทำไมในบ้านมีตัวเหรอ
จระเข้ไม่ใช่
หนังจระเข้ที่บ้านน้ำมันเป็นตกน้ำมัน
ไม่ใช่ ก็ฟาร์มจระเข้ก็เคยไป
เออเออ
ไม่ใช่มันในบ้านมีหนังกระเป๋าจระเข้มีอันนั้นเหรอ
แล้วรู้ รู้ไหมว่าที่
เบอร์กินเหรอในบ้านมีเบอร์กินเหรอ
เบอร์กินหนังจระเข้ไม่มีปัญญา
เออ
ล้านกว่าบาท
อะไร 3 ล้านไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ไม่ใช่
ล้านกว่าบาทของยาจกใส่
นี่หนังจระเข้แพงเป็นล้านแล้วน้ำมันเยอะกว่า
ไม่ล้านกว่าบาทนั่นคือฟอกหนหนึ่งไอ้3
ฮะ
ล้านกว่าบาทนั่นคือฟอกสามหน
นั่นน่ะ
โอ้โห
ไอ้รุ่นล้านกว่าบาทชู้ยาจกถือขอทานรุ่นเขาขอทานเขมรถืออยู่
ฟอกทีละล้าน อันนั้นเขาเรียกฮิมาลายา เหรอ
รุ่นล้านกว่าบาทขอทานเขมรก็ใช้
เดี๋ยว
ไม่แต่ว่าน้ำมันจระเข้นี่
แล้วตกลงน้ำมันจระเข้อะยังไงอะ
ไม่คุณน่ะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยมีความสนิทสนมกับจระเข้อยู่นะ
นี่
เพราะตอนผมเรียนอยู่ออสเตรเลียเนี่ย
อะไรไอ้เข้อย่างเงี้ยเหรอไอ้
ตอนเรียนอยู่
ดันดีเขาก็ได้ดันดีเหรอ
เรียนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียรู้ไหมประเทศออสเตรเลียนี่เป็นดงจระเข้
ใช่ใช่ใช่ก็เขาก็ได้ดันดีไง
นะโดยเฉพาะคือแถบที่ผมอยู่นะเป็น
ผมนึกว่ามีแต่ทอม
ที่ควีนสแลนด์นะ
อ่า
ที่ทางเหนือเนี่ยนะมันจะมีทัวร์ ให้อาหารจระเข้ด้วย
โอ้
อ๋อ
ผมไปมาแล้ว เพราะฉะนั้นถามเรื่องจระเข้กับผมเนี่ยก็พอมีความชำนาญอยู่พอสมควร
ว่าอะไรไอ้เข้เข้อย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ไอ้เข้
แต่ผมเนี่ยก็
อ่า
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง
น้ำมัน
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 น้ำมันมันดียังไง
น้ำมันจระเข้นี่
คุณขายหน่อย
เอางี้ผมถามดีกว่าน้ำมันจระเข้กับเข็มกลัดเนี่ยอะไรดีกว่ากัน
นะ มันคนละอย่างกันนี่นะเข็มกลัดคุณใช้แทงคนได้
มันไม่เหมือนกันเห็นไหมเป็นเครื่องประดับ
เฮ้ย
เออใช่ไหมเออ
ไงเป็นเครื่องประดับ
เออ
น้ำมันจระเข้ใช้สาดเข้าตาคนก็ได้ใช่ไหม
เหรอ
ใช้นวดหายเมื่อยก็ได้
ร้อนเนี่ยสำหรับการนวด
การนวดการทำอะไรทุกอย่างนั่นแหละการนวด
เรื่องนวดเนี่ยก็ต้องคุณดีแล้วล่ะ
เย็นเนี่ยสำหรับ
เย็นนี่มีสารพัดอย่างทั้ง
คือผิวหนังแก้
ผิวหนังเอยทาสิวทาสิวแก้สิวนั่นนี่นวด
คันแก้นู่นนี่นั่น
ทำไมคุณรู้แล้วอะ
เขารู้แล้ว
ผมอ่านครั้งเดียวผมก็จำแล้ว
เออจำได้หมด
เขาติดสินบนผม
อะไร
ดีก็สนใจมากตอนนั้นไหนนะ
สนใจนี่ขนาดผมสนใจมากขนาดนั้นแบบไม่ยอมเอากลับนะเขายังเอากลับมาก่อนแล้วก็ไม่เอามาให้ด้วย
ชุดแรก
ช่วง
มีคนสั่งซื้อ
ขวดละเท่าไหร่นะ 1,200
แล้ว
คนละ1,200
มัน เหมือนสำหรับคุณเหมือนไอ้นั้นว่าน้ำมันจิ้งจกปะ
น้ำมันมวยแหละ มัน จิ้งจกมันตัวเล็กแต่ครอคโคไดล์มันตัวใหญ่
จระเข้มัน ไอ้คิ้วไอ้เขี้ยไอ้
มันใหญ่กว่าพันเท่าสรรพคุณก็ดีกว่าพันเท่า
แล้วน้ำมันต้องเลือกพันธุ์ด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องน้ำมันจระเข้น้ำมันจระเข้เดี๋ยวฟาร์มไทยเลี้ยงนี่แหละ
แล้วเขาทำไงต้มย่างอ่ะ
เออมันเอามายังไงอ่ะ
ก็จะสกัดอะสกัดอะ
คุณใจร้ายมากเลยนะ
คือไม่ย่าง
ฮะ
โหดมากเลย
ก็หนังทำกระเป๋าไง
เสียบใช่ไหมแล้วก็
หางมาทำบ้องตันใช่ไหมล่ะ
หามาทำอะไรนะ
ใช่ไหม
เหรอ
บ้องตัน เนื้อกินบ้องตันเขาเลยหางจระเข้เนื้อหางจระเข้เขาเรียกบ้องตัน ใช่ไหม
อ๋อ
น้ำตาเวลาใส่ขวดไปให้คนที่ไปเวลาไปศาลเนี่ยไป
ไปศาลน่ะเหรอ
หลั่งออกมา จระเข้ขายทุกส่วนเขี้ยวก็ยังขายได้หนังก็ขายได้
อืม
ทุกอย่างทุกส่วนขายเนื้อกินได้จระเข้
แต่ที่เลี้ยง
เออ
น้ำตาขายได้อีกด้วย
ไว้ ที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยเขาตั้งใจไปทำหนัง
หนังใ
หนั
อย่าง
ช่ไหม
งแพงสุด
อื่นเนี่ยเป็น
หนังแพงสุดสิ
ผลพลอยได้
ใช่มันมีจระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำกร่อยจระเข้น้ำเค็มใช่ไหม
แล้วทีนี้มันก็โอ้โหร่างกายเราก็จะสุดยอดเลยสิว่าระหว่างนอนนวดด้วยน้ำมันจระเข้กินฟาริเซีย
โอ้โห
เอ
เข้าไปด้วย
นอนไป
อ
แล้ว
ก็เลื้อย
แล้วอาบ
แถมยัง
ไปใช่
เสร็จแล้วอาบน้ำด้วยสบู่แคลร์
นั่นสบู่แคลเองฮะ
อาบน้ำปูแคกินน้ำ 8.5
เออเห็นไหม
แล้วก็แถมติดเข็มกัด
เออ
เออ
พอสวยร่างกายดี
ดูดิ
เสร็จแล้ว
ก็ติด
ขึ้นมา
ติดเข็มขัดเองเห็น
เข็มกลัด
เลยอ่ะ
ไหมเห็นไหม
เออเออเออ
น้ำมันจระเข้สั่งเบอร์นี้ล่ะ
เข็มกลัด <laughs> มีโปรโมชั่นไหมไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามคุยได้อยู่แล้ว
เอารูปนี้มาพี่เพชรคุณเพชร
หรือว่า
คุณเพชรแล้วรูปมา
พี่สงสัยอันไหนไหมคะ
ไม่มีสงสัย
เอาคุณไม่สงสัยเหรอ
เออเหรอเหรอ
ไม่ถามเขียวๆอะไรไม่ถามเหรอ
อ้าวไม่สงสัยแล้วเหรอ
เฮ้ยอาทิตย์หน้าผมถามแทนคุณเลยนะ
เขียวๆใช่ไหม
เขียวๆนั่นขวดคืออะไร
ไม่แหละคือผมเนี่ยก็คงเป็น
หายสงสัยแล้วใช่ไหม
โรคจิตอย่างหนึ่งอ่ะ
เออ
คือเวลาขึ้นมาแล้วผมจะสงสัยขวดเขียวๆแล้วเชื่อไหมคุณโสพลเชื่อไหม
ไม่เคยจำเลย
ผมจำไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยตกลงขวดเขียวๆเมื่อกี้มันคืออะไรวะ
แต้มสิว
อ๋อแต้มสิว
นี่ขอรูปอีกทีหนึ่ง ขอรูปอีกทีเมื่อกี้
เออ
แล้วส้มๆไม่ถามเลย
ส้มๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นสบู่ป่ะ
นี่ไอ้มุกอย่างนี้เลยคนดูเขาจำได้แล้วบอก
ไม่เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกทีช่องรอบสอง
อ๋อรอบสองใช่ไหม
ช่วงสองเราก็จะเล่นอีกนี่
เข็มขัดจะเข็มขัดมีไหม
เข็มกลัดมี
มีหน่อย
เอารูปมารูปมารูปมา นี่ เข็มกลัดเลข9นะคะ ทองคำแท้แล้วก็ทองคำขาวนะคะ ราคาก็ตามนี้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0817024241 นะคะ ก็มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ แบบโบก็มีนะคะ แบบโบอันนี้โบก็มีโบธรรมดาก็มีนะคะ
ผมว่าเขาเข้ากับคุณว่ะ
ไม่ประเด็นคือผมนั่ง
โบล้วนโบล้วนโบล้วนมี
เฮ้ยเรารู้สึกอะไรกับตัวเองบ้างไหมอะ
อายนิดหน่อย
ทำไม
คือแบบ
ทำไมอ่ะ
เราเนียนมาก
คือ
ไม่
ไม่ได้เนียนเนี่ยแบบ
เขาเรียก hard sell
คุณแฟนรายการเนี่ยเขาก็บอกว่าเขา ชอบดูตอนนี้แหละ
เฮ้ยแต่ยอดวิวมันคนละเรื่องเลยนะ
ของเราเรียกแบบ hard sell
เอางี้สลับขึ้นมาข่าวสักข่าวหนึ่งกันนะคุณพูดขึ้นมาข่าว
เฮ้ยเดี๋ยวที่รายการรถกับรายการพระยังไม่พูดเลย
อ๋อเหรอ ข่าวนี้
เดี๋ยวรายการไว้ทีหลัง
เดี๋ยวเราก็มีนะอิงดอทเราจะมีน้ำพริกกากหมูมาขายด้วยนะ
อ้าวสรุปเข้า Line Production แล้วเหรอ
ฮะ กำลังเดี๋ยวจะแบบคือตอนแรกเนี่ยว่าจะเขาเรียกว่าทำเป็นจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ขอเป็น homemade ก่อนละกันลองตลาดดูก่อนอะไรอย่างงี้
นี่เขาไม่ยอมปล่อยแล้วนะขนาดเราบอกว่าให้เข้าข่าว
นี่ เอาละ
เข้าข่าว
เขา
เอาละเอาละ
ข่าวข่าว
ยังบอกว่าเฮ้ยข่าวนี่คือกำลังจะทำ
คือถ้าไม่ไปเรื่องอื่นผมจะพูดเรื่องกระเป๋าบ้างนะ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋
ไหนว่ามา
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
า เดี๋ยวศุกร์หน้ามาโชว์
เป็นยังไง
กระเป๋าคือตอนนี้ขายกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วจะเหลือถึง
กระเป๋าอะไรเบอร์กินเหรอ
กระเป๋าหนังกระเป๋าหนังกระเป๋าหนัง
ศุกร์หน้าเหรอ
อ๋อหนังจระเข้เหรอ
แล้วจะเหลือถึงศุกร์หน้าเหรอ
ไม่ใช่ คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่า
ผมขำรายการเราอย่างเลย
ใช่ผม
คล้ายๆอย่างนี้แหละ
คือพูดไปนี่ก็ขำตัวเองนะ
คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอ่อนหรือสีน้ำตาลเข้มขอดูหน่อย
สีน้ำตาลอ่อนอันนี้มัน
เป็นอะไรแบบ
นี่ในประเทศ
ไว้ใส่การ์ดใส่พา
โอ้บาลี
ใส
สปอร์ตอะไรอย่างนี้เหร่อ
กระเป๋าใส่น้ำบัตรใส่เงินใส่ทุกอย่างใส่มีด
ใส่นำบัตรอ๋
คุณ
ก็ได้
อ
รู้บอกว่าผมเนี่ยเป็นมนุษย์ชอบกระเป๋าหนังมากเลยผมเนี่ยใช้กระเป๋าหนังติดตัวเพราะอะไรรู้ป่ะผมต้องพกหนังสือหนึ่งเล่มติดตัวไว้ทุกวันเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเลยเป็นมนุษย์ที่ต้องมีกระเป๋าอย่างเงี้ย บางวันใบใหญ่ใบเล็ก
ขายไหม อันนี้จะ
เอา
อะไรเงี้ย
ขายไหม
งี้ดีกว่า ในบ้านทั้งหมดคุณเนี่ยนะกระเป๋ามีกี่ใบ
ผมซื้อครั้งละใบแต่ว่ามีช่วงเนี้ย
ถ้านับแล้วทั้งหมดเหลือกี่ใบถ้ามีกี่ใบ
ที่ซื้อ
ทั้งกระเป๋าเดินทางทั้งกระเป๋าทุกอย่างเนี่ยนะที่จะ
อุ้ย
โห
กระเป๋าเนี่ยนะ
โอ้ผมมีเป็น20ใบ 30ใบ
โอ้ยผมมีเป็นร้อย
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางก็มีว่าสัก40-50 ใบได้ 30 ใบได้
โอ้โห
โอ้
โอ้ก็ผมไม่มีงั้นน่ะ
ไม่หมายถึงใบใหญ่หรือใบ
ใบใหญ่ด้วยใบขนาดกลางใบเล็กมีหมดอ่ะ
อ๋อไม่
มีทุกไซส์
กระเป๋าเดินทางผมมีอยู่ไม่เกิน5ใบหรอก
เอ้ยวันหลังผมไปไหนผมยืม
ได้
นะ
เยอะเลย
ถ้าคุณเก็บไว้ตรงไหนในบ้านคุณก็ใหญ่ขนาดนั้น
คือเวลาไป <laughs> ตอนนี้ต่อเติมข้างหลังอีกแล้วเพื่อเก็บกระเป๋าอย่างเดียว
เอาคุณ ขออนุญาตกทมยัง
ต้องขอด้วยเหรอกทม
ไม่ แต่คุณมีกระเป๋าจริงป่ะกระเป๋าคุณใส่หนังสือได้ไหม
ไม่ได้กระเป๋าเล็ก
ไม่กระเป๋าเขามีหลายขนาดจริงๆกระเป๋า
คุณทำกระเป๋าใบเล็กก็ดี
ก็ผมเยอะจริงๆ
ผมมาต้องไซส์หนังสือไซส์เนี้ยใส่ได้ป่ะ
ขนาดนี้ก็มีขนาดคุณก็มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็มีจะเอาแบบไหนมีหมดอะกระเป๋าผมเนี่ยนะเยอะจริงๆท้ายรถผมมี 4-5 ใบอะ
คุณมีไปทำไมเนี่ย
ท้ายรถมี 4-5 ใบด้วยเหรอ
คุณมีไปทำไม หลบเมียเหรอ
คือผมเป็นมนุษย์ที่ชอบกระเป๋าอะ
ไม่แล้วยังไงคุณจะ
ใช่ป่ะ
อ๋อคือคุณจะ
ทำกระเป๋าขายหรือว่าไง
ไม่อ๋อกระเป๋าเล็กนี่มันกระเป๋าที่สั่งเข้ามาแล้วเนี่ยนะ
ทำยังไง นำเข้า
แล้วคุณจะขายใช่ไหม
คือไม่อยากขายมันขายเกือบหมดแล้วไงเอามา 100 ใบเหลือไม่กี่ใบแล้ว
เออ เหรอ
ลูกชายเขาขาย
อ๋อ
อ๋อเบอร์เอาเบอร์โทร
อ๋อ
ไม่
เบอร์เดียวกับแคลร์เปล่า
เดี๋ยวเขาบอกว่าใจพ่อให้พ่อขายพ่อบอกไม่ต้อง
เบอร์เมื่อกี้
แล้ววันนี้จะได้เข้าข่าวไหม
เขาขายออนไลน์
ได้ได้
นี่คือข่าวละข่าวการนำเข้ากระเป๋ามาขาย
ใช่ กับข่าวผลิต
น้ำพริกกากหมูไงอีกหน่อยจะมีน้ำพริกกากหมูมาขายนี่ก็
นี่ข่าวการตลาด นี่ข่าว
นี่ก็ข่าว
อาทิตย์หน้าจะมีกระเป๋าไง
น้ำพริกกากหมูนี่คุณดินชอบมากเลย
นี่
อะไร
เออเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเอามาให้
ข่าวการตลาด
อ๋อข่าวการตลาดแล้วรายการพระของผมนี่ก็จะมาอยู่ในช่วงการตลาดนี้เลยไหม
ชิม ใช่ใช่ใช่
อันนั้นเรื่องโชคลาง
รายการพระ เสาร์นี้บ่าย 2
พระเครื่องเรื่องสนุก
คือไม่ใช่ผมจะบอกว่า
ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งปวงที่พูดมาผลิตภัณฑ์เลยเนี่ยถ้ามันไม่ได้ผลเลยเลยนะนวดเดี๋ยวน้ำมันจระเข้ก็ไม่หายปวดเมื่อยติดเข็มกัดแล้วก็ยังไม่สวยอะไรเงี้ยนะ
แล้วไงพึ่งพระ
ทางเดียวที่พึ่งก็คือเอาพระที่อยู่ทางบ้านไปถามคุณดีนว่ามีอะไรบกพร่องหรือ
พระ
เฮ้ยโอ้โหนี่
เปล่า เป็นของจริงไหม
เร็วๆนี้เนี่ยมีคุณพี่คนหนึ่งเป็นแฟนรายการเป็นแฟน
เออ
News One เนี่ยแหละ นำพระมาให้ชมเฮ้ยเป็นครั้งแรกนะที่ 80% เป็นพระที่ดีและมีราคา
เหรอ
ระดับไหนราคาระดับไหน
พี่อะไรติดต่อหน่อยดิ
ราคาระดับ
แสนล้าน 10 ล้าน
มี อ๋อไม่เป็น
หมื่นนะ
แค่หลักหมื่นหลายหลายหมื่น คือบางทีเราเพราะว่าส่วนใหญ่ในเวลาเราเจอจริงๆแล้วเนี่ยคือแค่หลักหมื่นนี่ผมก็ปลื้มใจแทนพี่ก็แล้วนะ
ดูแหวนเป็นไหมอย่างภาคนี้เป็นไหม
ฮะ เอ้ยอันนี้
เอามาส่องไหมแว่นส่องไหม
คุณ ไม่ต้องส่องมีแต่ว่าโอเคอะภาพเป็น ไม่
เอางี้เดี๋ยวคุณดีน
ชมหน่อย
เอาไปออกรายการเลย
ผม ผมมีเรื่องท้าคุณ เอาเป็นว่าพระที่ผมห้อยอยู่เนี่ยนะ คุณทายไม่ถูกหรอกว่า ดีหรือใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ยลองไหมให้ผมนะคุณกล้าทายไหม
มา
นี่ไม่เตรียมกันก่อนเลยนะ
ไม่เตรียม
ไอเตรียมสดๆนี่เลยของแท้เลยนี่คือเรียลลิตี้โชว์
เออ เรียลลิตี้มากเลย
ไม่แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เรียลลิตี้จริงๆ
เราก็ปลื้มใจ
เฮ้ย
อุ้ย กระตุกเลย
นี้จีวรพระเป็นพ
คุณดูจีวรเป็นหรือเปล่า
ระอริยะทางภาคอีสาน
ผิดละ
เอาเหรอ
เขาน่าเชื่อถือเสียหายนะ
ท้าเลยดู
วันเสาร์เสียหายเลยนะ
ไม่ ประเด็นคือเป็นจีวรอ่ะ
ดูเป็นเปล่า
เป็นจีวรไงเป็นจีวร
คือจีวรจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะนี่คือจีวรจริงๆอ่ะ
อ่ะโชว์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 
เอาผ้าจีวรเหรอ
เป็นจีวรนะเป็น
อ๋อเป็น
เออ
จีวร
เหมือนเป็นผ้าจีวร
อ๋อผ้าจีวรเหรอ
ก็คือบางทีเนี่ย
ไม่พระเครื่องใช่ไหม
ไม่ใช่พระเครื่องเป็นจีวร
เป็นจีวรใช่ไหม
คือ
เป็น
เป็น
ที่เป็นชิ้น
เราไม่ได้เน้นติดยึดติดไงเรา
ชิ้นจีวร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มีหลายๆครั้งที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยพอพระท่านมรณภาพ ก็จะขอจีวรของท่านเนี่ยมาแล้วก็มาตัดแบ่งให้ลูกศิษย์
ผมใบ้ไหมว่ามีคนให้ผมมา คนอยู่จังหวัดอะไรให้ทาย
หลวงตาบัวใช่ไหม
คนจังหวัดเพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรี
เพชรบุรี
รู้ทันที
ก็ต้องหลวงพ่อแดง ก็มีไม่กี่องค์
สมัยสงครามสมัยก่อนทหารนี่เขาเอาตีนผ้าถุงแม่เนี่ยตีนผ้าสิ้นแม่เนี่ยใส่พันคอ
ใช่
อ
ไป
อืม
ื ม
สงคราม
อืมอืมอืม
คือ พยันคือสมัยก่อนเนี่ยพระเครื่องรางเนี่ยมาคู่กับการต่อสู้
อ่า
คือคล้ายๆกับเน้นเรื่องของการ ฟันไม่เข้าอะไร
พระอาจารย์ไง
อ่า
ใช่ไหมพระอาจารย์
อืม
อืม
พลน้ำมนต์
อืม
คือใจอ่ะคืออย่างน้อยในใจ
ใช่ใช่จะบอกว่าอยู่ที่ใจไง
ใช่
ว่าเรา
พอใจฮึกเหิมปุ๊บเนี่ยระเบิดมาก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่แต่เออ
แล้วที่รอดมาก็
วิ่งเข้าใส่เลย
วิ่งเข้าใส่
วิ่งเข้ามา
ไม่อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะจะบอกว่าผมเองเนี่ยที่ห้อยอยู่เนี่ยเพราะว่าแค่บอกตัวเองว่าเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธ
อืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้วก็บอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีหลักคำสอนว่าให้เราเป็นคนดีมันก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแค่นั้นเองฟังดูดีไหมพูดนะ
อืมอืม อืม อืม
ซื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
ไม่ได้ยึดติดเลย
ไม่จำเป็นจะเป็นพระเครื่องเสมอไป
ถูก
ใช่
ใช่ไหม
อืม
มันก็เลยเป็น charm เป็น
อืม
charm เป็น
คน สมัยก่อน
talisman เป็น talisman
คนสมัยก่อนใช่ไหมบางทีนะ
เครื่องรางของขลัง
เขาพกนะที่ผมเคยเจอนะรู้จักไหมสายสะดือของบรรพบุรุษ
เนาะ ใส่เสื้อดือเนี่ยเหรอ
อันนี้ไม่เน่าเปื่อยใช่ไหมตากแห้งเหรอ
เขาคงตากอ่ะคงคล้ายๆกับ
เออตาเออ
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าผ้าสิ้นตีนผ้าสิ้นแม่เนี่ยนะมีแน่นอนละ
ถ้าแม่ไม่ได้นุ่งสิ้นนะ
ไม่สมัยก่อน
ต้องนุ่งสิ้นสิ
สมัย
สมัยก่อน
สมัยก่อนไม่มีมินิ
ก่อน
สมัยก่อนสมัยก่อน
สเกิร์ตนี่ไม่มีนี่
สมัยก่อนสมัยก่อน
ไม่มีมินิสเกิร์ตไม่มีนี่
แล้วเราจะมีแล้ว
มีสายเดียวแต่รุ่นแรกเลยสายเดียว
เราจะมีข่าวไหม
มี
เดี๋ยวเบรกก่อนสิ
ก็นี่คือข่าวไงข่าวเรื่องเครื่องรางของขลัง
มี
เออ
เอ๊ะ
ไม่แต่ผมจะบอกให้ว่า
ความเชื่อของคน
คุณดีนเนี่ยนะ เขาเป็นถือว่าอายุเท่านี้เนี่ยแล้วสนใจเรื่องพวกนี้ถือว่าเป็น
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่
32
ไม่เขาสนใจมาตั้งนานแล้ว
เรียกหลวงปู่ไม่ได้ 32เป็นหลวงปู่ไม่ได้นะ
ไม่
หลวงปู่ดินไม่ได้นะ
ผมสัมภาษณ์แต่ดีครั้งแรกที่คุณสนใจเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยผมรู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วทำไมสิ่งแรกที่คุณให้คุณเข้ามาในวงการนี้เพราะอะไรจริงๆแต่ตอนที่เด็กเขาแต่งรถซิ่งอะไรกันอยู่เนี่ยคุณดีนสนใจพระแล้ว
เพราะไม่มีตังค์ไม่แต่ง
หาอาชีพอื่นไม่ได้ หาอาชีพอื่นไม่ได้
อ่าไม่หรอกส่วนใหญ่ทุกคนนะที่เป็นคนที่สนใจพระเครื่องในส่วนใหญ่เนี่ย
เออ
จะเป็นรุ่นสู่รุ่นนะคือมีการฟังคนอื่นเล่าว่า
ใช่ใช่ใช่
อะไรพวกนี้จะเป็น
แล้วคุณมาจากไหนคุณมาจากไหน
ก็รู้สึกเพื่อนผมมั้งเพื่อนผมพาแบบชวนคุยเรื่องนี้แหละ
สมัยนั้นอายุเท่าไหร่
ตอน
ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
มันก็ไม่ได้ถึงกับเด็กก็มห้ามหก
ม.5 ม.6 ถือว่าเด็กนะ
โอ้ยก็เด็กนะ
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เด็กกว่าที่จะสนใจ
ม
เพื่อน
เรื่อง
.5 ม .6 คุณโสพลยังสนใจแต่เรื่องผู้หญิงอยู่เลย
ซีผมเนี่ย ไม่ก็
เฮ้ยม.5 ม.6สมัยไหนรุ่นไหนม.5 ม.6คนละรุ่นกันมั้ง
อันนี้มส
ของผมมศ1มศ 3
อ่าอ่า
นี่ยังตามจีบหญิงเลยแต่คุณดีนสนใจพระคิดดูแล้วกัน
มศ 4มศ 5 ใคร
อืมอืม
คุณดีนเขาสนใจพระม .5 ม.6
ไม่มีทางเลือกเขาไม่มีทางเลือกผมมีทางเลือกนี่
โอ้โห
เขาไม่มีทางเลือก
เออนะ
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ยอมรับเขาในเรื่องมุก
เออ
มุกนี้คุณ
ไหมลีลานะ
มิน่าล่ะเวลาไปเวลาเนี้ยชอบพาแบบชวนยิกยิกให้ไป
เออ
นั่นนะ
นอกลู่นอกทางเหรอ
บอกเดี๋ยวพี่เลือกให้พี่เลือกเบอร์ให้
ไม่ใช่พวกนี้คือพวกนี้เขาไม่มีประสบการณ์เป็นละอ่อนไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออนี่เขามาถึงบอกเดี๋ยวพี่เลือกพี่เลือกผมจะบอกผมไม่
ชำนาญเลย
ก็เขาเพิ่งอายุ 32อะคิดดูสิ
ไปผมไม่ไป
ผ่านโลกมาน้อยผมผ่านเขามาตั้งเยอะแยะ
นี่70กว่าก็อย่างเงี้ยแหละเออ
เออใช่ไหม
อ่ะ
อ้าว
อ่ะเราเข้าข่าวไหมเราเข้าข่าวนิดนึงไหม
อ้าวแล้วรายการรถเขาล่ะ
<laughs> เอ้ยบีไดฟ์เออ
โอ้
บีไดรฟ์
ลืมบีไดฟ์ได้ไง
ตาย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 
บีไดฟ์
ไง
มีขึ้นมาหน่อยไหมมีขึ้นหน่อยไหม
พระอาทิตย์ไลฟ์
รายการนี้เจ๊งแน่นอน
บีไดฟ์พระอาทิตย์ไลฟ์
รายการนี้เจ๊งนะ
ไม่พูดถึงรายการนี้ใช่ไหม
เจ๊งแน่นอนรายการนี้เจ๊งแน่นอนไม่ใช่รายการรถนะรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดรายการทั้งหมดเนี่ยรายการทำให้รายการนี้เจ๊งแน่นอน
แหมและนี่เราเป็นช่องทางที่จะแบบว่าจะโหลดช่องทางที่จะประชาสัมพันธ์งานต่างๆ
เออ เออรายการใน
คือที่จริงนะ
ในองค์กรของเราเลยนะคะเนี่ย
ที่จริงเราไปหัวเราะไปงั้นที่จริงน่าชื่นอกตมนะเพราะหนึ่งสินค้าขายไม่ดีสิ่งอย่างนี้นะลำบากนะ
คุณจะพูดอย่างนี้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้
เออ
ไม่ใช่มันสินค้าลำบากทุกอย่างมันขายไม่ได้นะไม่ใช่เฉพาะสินค้าทั่วไปนะ
ใช่ใช่
อืม
ลำบากจริง
อืมคนก็ระมัดระวังการใช้จ่าย
เออแต่ตอนเนี้ย ขายของลำบาก
ลำบากโอ
อืม
้
ยกเว้นมีอยู่ที่เดียวนะร้านที่เดียวที่ผมเนี่ยสงสัยเมื่อเช้าผมเพิ่งคุยกับคุณดีนว่าทำไมมันขายดิบขายดีวะ
เหรอคะร้าน
อะไร
ร้าน
อะไรอะคะ
คนแน่นเลยร้านกาแฟเจ้าดังยี่ห้อหนึ่ง
กาแฟ แต่ว่าต้องเป็นยี่ห้อเจ้าดังนะ
อุ๊ยเขาอัดโปรโมชั่น
คือ
เขาอัดโปรโมชั่นเยอะนะ
คุณรู้จักคุณรู้จักไอ้ธัญญาปาร์คป่ะ
เออใช่
คนมันเงียบมากเลยแต่ละร้านเห็นป่ะ
ใช่
เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเดินไปมันมีร้านกาแฟดังมาเปิดใหม่คนแม่งเต็ม
คู่แข่ง บังข้างๆเนี่ยคู่แข่ง
คน
คู่แข่ง
คนแม่งเต็มทั้งร้านเลย
ก็แฟนผมยกทีมไปทำงานที่นั่นนะคุณรู้เปล่า
เอ้าทำไมอ่ะเออไปทำไมอ่ะ
อยู่บ้านก็เปลืองแอร์ทำงานที่นั่นเลย
อ๋อนี่ไงนี่คือคำตอบ
อ๋อเหรอ
นั่งทั้งวันที่นั่นน่ะ
อ๋อคุณที่นั่นที่ผมที่มองไปเต็มๆนั่นคือมีภรรยาคุณด้วยเหรอ
เออใช่ เขายกทีมไปทำงานที่นั่นกัน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาโปรโมชั่นเขา
สรุปว่า
ไป
เยอะเขาแบบ
เหรอ
เป็นตัวโปรโมชั่นให้เขาไงดูเยอะ
ใช่ ซื้อสองแถมหนึ่ง
เออใช่
เออ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรมีโปรโมชั่นอะไรตลอด
ใช่ใช่คือ
อืม
เลยอืมอืม
ธัญพัฒน์เป็นโล่งหมดตลอดมีแค่แผนกทำพาสปอร์ตที่คนเยอะ
ประเด็นนี้ผม พอไม่กินน้ำตาลนะ กาแฟก็กินได้แต่กาแฟดำนี่โอ้โห ร้านไม่ได้มีปัญหาเลยคือไม่ได้เข้าไปแล้วแบบอยากจะกินนู่น
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อ
กินนี่เออแล้วมันกินที่ไหนก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
คือร้านเนี้ยกาแฟเจ้าดังร้านเนี้ย
เอ๊ะทำไมเราถึงจะพูดชื่อเขาไม่ได้อะ
พูดได้เลย
เออแล้วเนี่ยผมกำลังสงสัย
แต่เขาไม่ให้ค่าสปอนเซอร์เรา
คู
เออจริงจริงจ่ริง
แข่งสตาร์บัง
เออคู่แข่งสตาร์บังเราเนี่ย
คู่แข่งสตาร์บังเออเออเออ
ไม่ร้านนี้เนี่ย
อืม
บางทีเข้าไปผมนึกว่าร้านขนมบอกว่าวะกาแฟที่ออกโปรโมชั่นต่างๆมันเหมือนขนมอ่ะ
อ่าใช่ ใช่มันเป็นเออเออมันเหมือนขนม
เอาแต่ว่า
ใช่
หวาน
ร้านนี้ผมไม่ชอบนะเข้าใจไหม
ใช่เฮ้ยแต่ขายดีนะเขาขายดีไอ้ขนมเนี่ย
คือผมไม่ชอบกาแฟคือมันแก้วใหญ่เกินไป
มันโคตรแพงเลยนะ
แล้วมันร้อน คือไปตั้งตั้งนานกว่าจะได้กินนะโอ้ต้องโหมันร้อน
ไม่ ต้องนี่ เดี๋ยวนี้
ต้อง
มาก
ผมสั่งเวลาสั่งนะ
ซื้อกาแฟเย็นสิ
เออ
light hot คือให้มัน light
เหรอ
บอกได้บอกได้
สั่งบอก
คือปกติผมไม่ค่อยเข้าไงนอกจากพรรคพวกชวนเข้าไปผมก็จะแล้วมันแก้วมันใหญ่
เรา เออ
แต่
แล้วมันร้อนกว่าจะได้กินโอ้โหนานแสนนาน
ผมชอบเขาอย่างหนึ่งคือเขาบริการใช้ได้
ฮะ
เขาบริการใช้ได้
ใช่ใช่เขา train พนักงานโอเค
ขนมบางอย่างโอเค
เออ
อืม
ขนมบางอย่างผมชอบเขานะขนมแต่ว่า
เอ้ยแต่ผม
กาแฟที่ผมมัน
ขนมนี่เขารับมาจากร้านญาติคุณไม่เหรอ
พูดถึง ไม่เลิกแล้วเลิกเขาทำเองละ
อืม
ไม่แต่กำลังจะบอกว่า ร้านกาแฟนี่นะ ผมไปสั่งล่าสุดผมไปทาน ที่อเมซอนอเมซอนป่ะที่มี กาแฟอเมซอนมั้งอันนี้พูดไปไม่เป็นไร
ของเจ๊แดงใช่ไหม
ก็คือเปรียบเทียบนะ
อืม
คนไม่ได้เยอะเท่านะแต่รอนานกว่า เพราะ process ในการทำเนี่ย
ระบบใช่ไหมอืมอืม
มันคือ ของคู่แข่ง Starbucks เนี่ย
ของคู่แข่งสตาร์บัคเนี่ย
เขาทำเร็วมากนะหมายถึงว่าแม้แต่คนจะเยอะขนาดไหนเนี่ย
ใช่
process เขาก็รอไม่เกิน5นาที
ใช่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 
แต่ของคนอื่นของร้านเล็กๆหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนานถ้าพอมีคนเยอะปุ๊บเนี่ย เสร็จเลย
เออเออจริง
รอที 15 นาทีนะ
ใช่ใช่ใช่เคย
อืมอืมอืมงงง
ลองเหมือนกัน และในที่สุดเราก็ทำสำเร็จค่ะคือเราต้องเบรกแล้วแล้วเรายังไม่ได้เข้าข่าวอะไรเลย <laughs> มีนี่มีไม่ใช่ว่าไม่มีสาระนะเรามีสาระนะอ๋อใช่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 
อ้าว ข่าวมีแล้ว ไม่ใช่มีข่าวเรื่องนั่นไงทำน้ำพริกไง
โอ
ใช่แต่
ดั
้
เมื่อกี้โปรดิวเซอร์
งนะค่ะน้ำพริกอ่ะ
ทำขาย
เราเขาให้เบรกก่อนอะไรอย่าง
อ้าว
เบรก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 
งี้ <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ